เห็นไหมผมมีไอเดียให้ทุกตัวละครของผมนะเว้ย ผมไม่ได้แบบสร้างมาเฉยๆนะตัวละครผม ถ้าลง YouTube ผมแนะนำไปดู YouTube ได้ผมอยากโชว์ skin ผมมากแต่ละเกมนะครับ โอเค เราจะเริ่มสร้างตัวละครแล้วก็คลิปนี้อาจจะไอตรงเนี้ยอาจจะตัดลง YouTube ด้วย เพราะว่าผมอยากจะพูดเกี่ยวกับตัวละคร MMO ผมนะ เพราะว่าตอนนี้สร้างตัวละครใช่ไหม จะเล่าให้ฟังว่าไอเดียการสร้างตัวละครผมเป็นยังไงนะครับ ปกติแล้วแน่นอนว่าตัวละครที่ผมเล่น ส่วนมากผมก็จะเล่นเป็น สาย sup นะครับ เสียงดังจังไปเลย ผมไม่สามารถเอาเสียงออกได้ใช่ไหมไม่งั้นมันจะ เซิร์ฟจะระเบิด <laughs> ไม่จริงมันจะผมต้องไปต่อคิวเข้าใหม่ เพราะงั้นเอาเสียงอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค ผมเล่น mage อยู่แล้วเล่น support นะครับ ที่แน่ๆคือผมจะเล่น support แล้วก็ในเกมนี้ของ Lost Ark เนี่ย ตอนนี้มันมี support อยู่2คลาสคือ Paladin ของ Warrior แล้วก็ Mage ที่แบ่งไปสาย Bard มันจะเป็น support healer buff อะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งผมก็จะมาเล่นตัวนี้นะครับ และผม create ตัวละครไว้เรียบร้อยแล้ว ผม create ตัวละครไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนเมื่อเช้าคือวันนี้ผมมีธุระตอนช่วงบ่ายนะครับ และตอนแรกจะไม่ได้คิดว่าจะไม่ได้กลับมา stream ด้วย แต่ว่ากลับมานะครับ กลับมาทันแล้วก็stream Lost Ark ดีกว่าเนาะ นั่นแหละ มาสร้างไว้เมื่อเช้า ไอเดียการ stream เอ้ยไอเดียการสร้างตัวละครผม อันนี้คือตัวละครผมนะนี่ ผมให้น้องตาบอดข้างด้วย <laughs> คือไอเดียการสร้างตัวละครของผมอะผมไม่แน่ใจว่า คนอื่นแบบคนที่ดู สังเกตหรือเปล่า แต่ว่าปกติแล้วตอนผมสร้างตัวละครของ MMO อะ ผมจะไม่ได้แบบ สร้างให้มัน perfect ทุกอย่างหมายถึงผมจะคิด character ให้ตัวละครนะ ไม่รู้คนอื่นแบบคนที่ดูคิดเหมือนกันไหมนะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหมเพราะว่า เหมือนแบบตอนผมเล่น MMO ตอนสร้างตัวละครผมชอบให้ character มันอะเหมือนแบบเราสร้างตัวละครมาแบบนี้เราอยากให้ตัวละครเรามี character แบบนี้อะไรเงี้ยลองย้อนกลับไปตอนที่ เอา New World แล้วกันทุกคนน่าจะรู้จัก New World แล้วเนาะ New World ตอนนั้นผมเล่นก็ ตอนเซิร์ฟ beta หรือว่าแบบตอนเล่น test server ผมก็เล่นเป็นพี่โลนใช่ไหมพี่โลนมันก็จะมีจุดเด่น อาจจะไม่ใช่ตำหนิแต่มันก็เป็นจุดเด่นก็คือพี่โลนใช่ไหมผมชอบทำให้ตัวละครมันมีแบบจุดเด่น หรือว่า อาจจะเป็นสิ่งที่คนมองว่าเป็นจุดด้อยก็ได้ เช่นแบบ ตัวไอแบบเนี้ยแบบตาบอดแบบเนี้ยอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบอาจจะเป็นจุดด้อยแต่มันเป็นเหมือนเป็นเอกอัตลักษณ์ของตัวละคร ผมชอบให้ตัวละครเราเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผมจะได้แบบใส่ชุดหรือว่าแบบจัด skin จัดอะไรให้มันเข้ากับจุดเด่นตรงนั้น แบบพี่โลนใช่ไหมเราก็ทำให้ชุดมันดูแบบทะมัดทะแมงหน่อย แล้วก็ไม่ใส่หมวกไม่ใส่อะไรโชว์ความเป็นพี่โลนของเรา หรือว่าตอน New World เปิดแล้วเซิร์ฟจริงเราเล่น ถ้าใครสังเกตตัวละครเราจะเป็นเจ๊แต่ถ้าผมไปตัดลง YouTube หรือว่าแบบตัดลงเป็นคลิปเนี่ย ผมจะเอารูปแปะให้นะ ตอนเราเล่นเซิร์ฟจริงใช่ไหมใครจำได้เจ๊เราก็จะเป็นแบบ หน้าฝั่งเนี้ย เหมือนโดนไฟลวกหรือว่าโดนแบบโดน skill อะไรหน้าไหม้ไปฝั่งหนึ่งใช่ไหมผมเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนเป็นจุดเล็กๆ เหมือนเป็น flaw ของตัวละครอ่ะผมไม่อยากแบบผมไม่ชอบให้ตัวละครผม MMO ผมมีความ perfect ชอบให้มันมีอะไรแบบนิดหน่อยที่มันเป็นจุดขายของตัวละครนะพอเจ๊เป็นมีหน้าเป็นรอยใช่ไหมเหมือนแบบหน้าไหม้เป็นรอยเป็นแผล ผมก็แบบให้เจ๊ทำผมแบบโยนมาทางเนี้ยถ้าใครจำได้นะครับ หรือว่า ลองหารูปดูก็ได้ แบบเจ๊มันจะผมแบบปัดมาฝั่งนี้เลย แล้วก็โชว์รอยไหม้ โชว์รอยไหม้ที่หน้า แล้วเสื้อข้างหน้า ด้วยความที่รอยไหม้มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเสื้อที่เราใส่ ชุดผมก็จะพยายามให้ข้างหน้ามันไม่เด่น ให้รอยแผลมันเด่น แล้วก็ ข้างหลังค่อยไปเด่นแทนก็คือเป็นผ้าคลุม ลองย้อนกลับไปดูได้นะ ผมมี character ของตัวละครนะเว้ยทุกคน หรือ Final 14 Final 14 character ตัวละครผมก็จะเป็นแบบ จริงๆ Final มันทำให้มันมี flaw ยากหรือมีตำหนิยาก เพราะว่ามันค่อนข้างเอามาเป็น preset เนาะผมก็เลยให้แบบให้ character ตัวละครผมเป็นตัวมังกร เป็นแบบมังกรมีเกล็ด ลองดูหน้านี้ก็ได้ เป็นอันนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมปิดยังไงหน้านี้อ๋อปิดอย่างนี้ เน่เน่เป็นตัวละครมีเกล็ดใช่ปะ มันมีเกล็ดมันเป็นมังกรอ่ะแล้วมีเกล็ดมังกร ผมชอบแล้วผมทำอย่างเงี้ยแล้วคิดว่าเออให้มันเป็นเหมือนแบบ บนโลกที่มันไม่ได้มีทุกคนมีเกล็ด เข้าใจไหมคือทุกคนบนโลกไม่ได้มีเกล็ด ผมก็เลยให้น้องแบบมีเกล็ด แล้วก็รู้สึกว่าอาจจะเป็นจุดด้อยหรือเปล่า ตอนที่น้องมาใหม่ๆ ก็อาจจะแบบใส่ชุด ปิดมิดชิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าพอ เจอคนที่สนิทขึ้นหรือว่าลงดันลงอะไรที่รู้สึกว่าเออเราเริ่มสนิทกับคนในโลกนั้น เราก็เริ่มเปิดขึ้น เริ่มโชว์ขึ้นความเป็นตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้คือตัวละครผมใน Final ใช่ไหมผมมีไอเดียให้ทุกตัวละครของผมนะเว้ย ผมไม่ได้แบบสร้างมาเฉยๆนะตัวละครผม แบบของ Final ก็เดี๋ยวถ้าลง YouTube ผมแนะนำไปดู YouTube ได้ผมอยากโชว์ skin ผมมากแต่ละเกมนะแบบของ Final ก็จะมีแบบชุดที่น้องอยู่กับคนอื่น น้องก็จะแบบใส่ชุดเปิดเอ้ยใส่ชุดปิดหน่อย ไม่อยากแบบโชว์ความเกล็ดให้คนอื่นเห็นเข้าใจปะอาจจะแบบคิดว่ามันแตกต่างจากคนอื่น แต่ถ้าแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรก็เปิดมากขึ้น ให้แบบเรายอมรับในเกล็ดของตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็เหมือนกันของ Lost Ark ผมพยายามให้น้องมี ให้ตัวละครของเรามีแบบ มีจุดที่ผมจะสามารถดึงมันออกมาได้ตอนทำ skin แต่ Lost Ark ก็เหมือนกับ Final ก็คือมันก็ทำเป็น preset นะครับ คือมันทำให้มันมีจุดด้อยยากอะหมายถึงแบบมี flaw ยาก แต่มันมีอันนึงที่มันน่าสนใจคือมันสามารถทำให้ตาหายไปได้ ผมก็เลยเลือกโอเค ให้น้องตาบอดแล้วกัน ผมไม่เคยทำตัวละครตาบอดเลยนะเว้ย แต่อันนี้จะเป็นตัวละครตัวแรกของผมที่ตาบอดนะครับ ผมเป็นตัวแรกของผมที่จะทำผมตาบอด แล้วก็มีตาเป็นงูด้วยนะ อันนี้คือไอเดียของผม มี mark บนหัว ยังไม่รู้ว่า mark คืออะไร แต่ว่า แต่ตัวละครตัวเนี้ย ถ้าในอนาคตมี skin มีแบบเราอยากเติมซื้อ skin หรือเราอยากซื้อ skin มาใส่หา skin มาใส่เนี่ย ผมก็น่าจะโชว์ 2 อันนี้เป็นหลัก หมายถึงแบบชุดอาจจะไม่แบบ วิบวับมาก อาจจะไม่เด่นมาก จะให้หน้าเด่นเป็นหลัก แล้วก็ให้ตากับให้ mark บนหัวเด่น ประมาณนั้น อันนี้ไอเดียคร่าวๆ ใครที่แบบมาเล่น Lost Ark จะได้พอเข้าใจว่าทำไมผมถึงแต่งตัวน้องแบบนี้ หรือว่าตอนผมเล่นตอนแบบเราเล่นในเนื้อเรื่อง ลักษณะของน้องมันจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ย ใครที่มีไอเดียการแต่งตัวละครยังไงใน MMO นะครับ ลองพิมพ์มาได้ อันนี้พูดไว้ในสำหรับตอนตัดไป YouTube <laughs> เพื่อใครจะคอมเมนต์ไว้นะ ผมอยากอ่านของทุกคนเหมือนกันว่าคิดหรือเปล่าตอนสร้างตัวละครว่า character ตัวละครเราเป็นยังไง หรือว่าแบบแค่สร้างไปตามที่เราอยากได้อะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกแหละตอนผมสร้างผมพยายามไม่ให้มัน perfect นะ ให้มัน imperfect อย่างน้อยมีบางจุดที่เราสามารถขายได้อะ แบบเป็นจุดขายของตัวละครตัวนั้น แล้วก็ดึงจุดเด่นตรงนั้นออกมา โอเค apply ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว เราลองดูดูว่า Sweet Pea ได้หรือยัง แต่ผมคิดว่า Sweet Pea น่าจะไปแล้วนะ ทำตัวใหญ่ได้ปะ พิมพ์ตัวใหญ่ไม่ได้ด้วยเหรอ โอเคไม่ได้ Sweet Pea น่าจะไปแล้ว โอเคit Sweet Pea it Sweet Pea ก็ไปแล้ว สุดยอด am Sweet Pea ก็ได้ น่าจะได้แน่ๆ
Hey there, sweet pea, it'll be alright. We're a team, just you and me. Together we'll survive.